เนี่ยต้นไอ้มะละกอเนี่ยเราใช้เอาไปปลูกดำนานี่ต้นนี้เนี่ย ต้นนี้นั่นต้นไอ้สับต้น โต๊ะนั่งอะเอามาจาก มาจากนี้ได้เอามาเลยโต๊ะนั่งจะเอา เซ็ตไอ้ขา เอาสี่ขาโต๊ะนั่ง เอาไว้นี่ได้เลย
จะไปไหนเนี่ย เธอจะไปไหนของเธอเนี่ย <laughs> เธอจะไปไหนของเธอเนี่ย จวก จวก บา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 ปะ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  ปะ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 ไปไหนเนี่ยไปไหน ไปไหนครับไปไหน จะไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับไปไหนครับ คุณจะไปไหนครับ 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 ครับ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 คุณจะไปไหนครับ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  โอ้รอเนี่ยรอเราเอาการให้เราอ่ะ ไปไหนครับไปไหนครับเอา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  <laughs> จะไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไปไหน ไปไหนครับไปไหนครับ หยุด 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 <laughs> หยุด stop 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 ออกไป ชิวชิวชิว ออกไป ไป จุบ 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 จุบจุบ จุบจุบ จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 อีอี อีตัวผู้ตัวเมียเนี่ยอี อี อี ตัวเมียและตัวผู้เนี่ยอีอีอี ตึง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 ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 สวัสดีครับสวัสดีครับ Good morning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  จิ้ว <laughs> Happy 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 ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด ไปนะ goodbye bye ไปนะ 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 goodbye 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 <laughs>